มันแม่นความเขาบอกเขาว่าบ่อุ๋งอิ๋ง
เป็นหยังอีกจ้ะ
เจ้าบอกมาความจริงเดี๋ยวนี้
บอกหยังอีกบัด
เป็นหยังอีกพระองค์
มันแม่นคือความเขาว่าบ่ ว่าเจ้านี่ตั้งแต่สงกรานต์ ละขอวันทาแฟนทุกกำที่มานั่งละฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง พัฒนาบ่มีหยัง ศิลปินก็หลายล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอย คอยเร่งเชียร์ โอ้ โอ้ย โอ้ย นี่นะ สบายดีพี่น้อง ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่ายศสวิมล ปกครองเมืองยศสวิมลมาหลายฟ้าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้หนักอกหนักใจเรื่องเดียวนั่นก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวี พร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมาคิดไป คิดตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ ปวดหัวบ่เซาพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศสวิมล
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่สิมามัวกังวลจิตกังวลใจเฮ็ดหยังเพคะ ในเมื่อสิ่งเสด็จพี่ตัดสินพระทัยลงไปนะ มันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี่
มันแม่นบ่ล่ะจันทา
แม่นแล้วเพคะ และอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านโหรหลวงของเราเนี่ย ก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ
ท่านโหรเอกรัตนบุรีนี่นะ
แม่นแล้วเพคะพระองค์ ว่ามเหสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะ เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะเพคะ
ปานนั้นติจันทา
ปานนั้นละเพคะ ถ้าเกิดให้พวกมันสองคนอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปนะ จันทากลัวเหลือเกินเพคะเสด็จพี่
กลัวหยังล่ะจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปเลยเพคะเสด็จพี่
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ จันทา พี่ว่ามันต้องมีทางออกอยู่แล้ว
แม่นบ่เพคะเสด็จพี่ ท่านโหร โอ้ย ท่านนี่เนาะ นางหน้าเขียวมิดอิงติ่งอยู่ บ่กินอีกซอยให้บอกเขาจากกันเหนือหัวเลยแม่นบ่ ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์ ที่แม่จันทาเพิ่นว่ามา มันเป็นความจริงทุกประการ ผู้ข้าเบิ่งมาหลายตำรา เปิดเบิ่งทุกอย่าง คำนวณแล้วคำนวณอีก จังใดจังใด แม่สีจันทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย ก็เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง
นั่นน่ะ
อยู่ไป มีที่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า
เชื่อหัวนะเพคะ
เชื่อผู้ข้า ผู้ข้าทำนายแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้
ท่านโหร
พระเจ้าค่ะ
เราขอให้ทำนายอย่างหนึ่งได้บ่
เรื่องใดพระองค์
สนมเบียร์นี่สิเยี่ยวใส่สิ้นบ่มื้ออื่น
เรื่องเยี่ยวบ่น่าเป็นห่วง ตอนนี้มันสิขี้นะพระองค์
เอาละ ท่านโหรทำนายทายทักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหรนั่นล่ะ ขอให้ไฟฟ้าประชาราษฎร์ของเรา ถืกเลขสามตัวนะมื้อนะ
โอ้
จันทา
เพคะ
ตอนนี้พี่บ่สบายใจอยู่เรื่องหนึ่งนี่ก็คือ
เรื่องใดเพคะ
เขาซามาเจ็ดหัวเมือง
ซาว่าไงเนาะ
เรื่องขององค์หญิงอุ๋งอิ๋งเนี่ยล่ะ
องค์หญิงน้อยบ่เพคะ
มันแม่นความเขาบอกเขาว่าบ่อุ๋งอิ๋ง
เป็นหยังอีกอะ
เจ้าบอกมาความจริงเดี๋ยวนี้
บอกหยังอีกไป
เป็นหยังอีกพระองค์
มันแม่นคือความเขาว่าบ่ ว่าเจ้านี่ ตั้งแต่สงกรานต์มานี่ บ่ถืกสาดน้ำเลยเหรอ
โอ้ย
บ่ถืกแล้วค่ะพระองค์
เป็นหยัง
ข้าเฮ็ดแต่งานบ่ได้ไปเล่นนำเพิ่น
บ่แม่นว่าเจ้าของบ่งามบ่จักเขาเลยบ่สาดน้ำ
โอ้ย
โอ้ย พระองค์อย่าเพิ่งเว้าหลาย หม่อมฉันน่ะสิถามพระองค์ว่าพระองค์ไปไสตั้งอาทิตย์หนึ่งนั่น เป็นหยังคือให้ท่านอำมาตย์น่ะมาขึ้นแทน
ไปเฮ็ดบุญนำยาย
บอก
อำมาตย์นี่เป็นคือบ่
บ่คือ ลำกะลำบ่คือ ลำผัดไทยอัน
ไปสีลำผู้เดียว
เอาละ เอาละ บอกไปแม่งสิไม้ไปนะ เจ้ามีความรู้สึกจังได๋ที่ได้กลับบ้านมื้ออื่นนี่ฮะ
ม่วนเพคะ
ม่วน
ให้ไปนำเด้อ
โอ้ย พระองค์ไปขึ้นฉากให้มันแล้วซะก่อนเพคะ
แต่ถ้ามื้อนี้เสด็จไปว่าราชการในเสด็จที่พระเสด็จที่เขาไปพักผ่อนต่อไป
เชิญเสด็จเพคะ
เอาไปเถอะ